เช็คระยะ 120,000ทำอะไรบ้างกับรถ Benz E-Class W213 E350e Plug-in Hybrid นะรุ่นนี้ก็เป็น รถไฮบริดท่านผู้ชม เป็นตัววังกาดปี 17 ปี 17 ก่อน facelift นะ ไมล์ 110,000ทีนี้มาดูกันว่า รถไฮบริดเนี่ยมันจะมีค่าดูแลรักษาที่ แตกต่างจากรถ benz ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินเพียวๆหรือว่าดีเซลเพียวๆอย่างไร ซึ่งสเปคของรถคันนี้ ช่วงล่างนี่เป็นช่วงล่างถุงลมหรือว่า Airmatic Suspension ทั้งโช้คคู่หน้าคู่หลังเลย พูดง่ายคือถุงลม4ต้น ทีนี้ลูกค้าเอามา service เนี่ย โช้คถุงลมคู่หลังเนี่ยมันทรุดมันแตกมันรั่ว ท่านผู้ชมเนี่ย ก็เลย ให้ benz VIP เนี่ย service ให้ วันนี้ก็มีการ service ไปในส่วนของ โช้คถุงลม เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ เนี่ยนะครับ ก็ชัดเจนเลยเนี่ยฮะ แตก ถ้าเบิกห้างก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ เช็คราคาศูนย์มาเนี่ย ก็เป็นแสนฮะ ราคาเอาเรื่องเหมือนกัน แต่ว่าก็ถือว่าทนทานนะ โช้คแท้จากศูนย์110,000 โลผมก็โอเคนะ ประมาณ 7 ปี 8 ปีท่านผู้ชมเนี่ยกับ e350e ทีนี้มาดูส่วนของพวก ไส้กรองก็จะมีกรองแอร์ทั้งตัวนอกตัวใน กรองอากาศเนี่ยกรองแอร์นะตัวในตัวนอกมีกันเลยด้วย เฮ้ท่านผู้ชม ปกติเราจะเจอกันเลยใน 211 ใช่ไหมเนี่ย 213 มีกันเลยอีกแล้ว ตัวหนึ่งก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะ นี่ท่านผู้ชมคือประตูมันล้า เปิดแล้วมันไม่ปิดไม่สนิทก็ต้องมีการเปลี่ยน แล้วก็พวกไส้กรองพวกนี้ โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย เดี๋ยวช่างเปิดได้ด้วย ปลดล็อกเลยเห็นไหม โอเคงั้นมาดูที่ห้องเครื่องก่อนก็ได้เปิดให้พี่หน่อย โอเคนี่ครับตัวนี้จะเป็น EQ Power นะ ก่อน Facelift เนี่ยถ้าเป็น Facelift มันก็จะเป็น Plug-in Hybrid โอเคน้องเปิดได้แล้วฮะช่างเปิดได้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมคือกันเลยตัวนี้เนี่ย ถ้ามันเสียมันล้าเนี่ยมันจะเปิดไม่อยู่ มันก็จะปิดเข้ามาเลย อันนี้ก็ถือว่า เปลี่ยนไปแล้ว ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเกือบเกือบ 7,000
ไปอย่างนี้ไม่ได้หรอกพี่ผมไม่เอา
ทีนี้ก็มาดูในส่วนของด้านหน้า เดี๋ยวรบกวนช่างเอาอันนี้ผมหน่อยปั๊มลมก็ไอ้ปั๊มน้ำวาล์วน้ำของที่ถอดออก นี่ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์ รุ่นนี้จะเป็นไฮบริด จะมี ในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆ 2.0 ลิตรนะตัวนี้เนี่ยเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์เพียวๆ แล้วก็ในส่วนของไฮบริด หน้าตาเป็นแบบนี้ เครื่องยนต์เพียวๆก็เป็น M274 นะ M274 2.0 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ก็ให้แรงม้า ประมาณสัก 211 แรงม้า แรงบิดก็ประมาณ 350 นิวตันเมตร พอมาเป็นระบบไฮบริดเนี่ย ก็ได้แรงม้า 200 กว่าแรงม้า และแรงบิดก็มากกว่า 500 นิวตันเมตรท่านผู้ชม ก็ให้อัตราสิ้นเปลืองการประหยัดนะ ก็ถือว่า ขับสบายๆเนี่ยในเมืองก็ 20 กิโลเมตรได้อยู่แล้วต่อลิตรนะทีนี้มาดูส่วนของปั๊มน้ำไฟฟ้า นี่ท่านผู้ชมปั๊มน้ำไฟฟ้านะตัวนี้ อันนี้ก็คือของแท้ติดรถนะ นี่เห็นไหมมันมีตรงนี้อยู่ เนี่ยปลั๊กไฟตัวนี้อยู่ เนี่ย นี่ มาดูของแท้เป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ ผลิตจากประเทศเยอรมันเลยเนี่ยเยอรมนีเลย แล้วก็มีโลโก้ benz ตรงนี้ นี่ฮะ A274 ก็คือ รหัสของเครื่องยนต์นะตัวนี้ หน้าตาของแท้เป็นแบบนี้ท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นในส่วนของวาล์วน้ำนี่วาล์วน้ำก็เป็นวาล์วน้ำไฟฟ้าเช่นเดียวกัน มีท่อน้ำด้วย ซึ่งคันนี้เนี่ยลูกค้าซ่อมก่อนเสียนะสำหรับปั๊มน้ำกับวาล์วน้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นการดูแลที่ ถูกต้องนะต้องขอชื่นชมลูกค้าคนนี้นะครับถือว่าดูแล ได้อย่างดีเลยพอไม่ซ่อมก่อนเสีย เนี่ยต่อมาก็เป็นออยเกียร์ อันนี้ออยเครื่องโทษทีฮะเป็นออยเครื่องก็10,000 กว่าบาทนะท่านผู้ชมตัวนี้เนี่ย ออยเครื่องก็แท้ติดรถก็เป็นแบบนี้ป้องกัน ออยเครื่องแตกนะน้ำเข้าเครื่องก็ เสียหายหลายแสนเหมือนกันนะถ้าไม่ระวังฮะเนี่ยตัวนี้ก็10,000 กว่าตัวนี้ก็10,000 กว่าตัวนี้ก็10,000 กว่าทั้งหมด รวมทั้งหมดนะฮะ ก็ประมาณสักแสนนิดๆท่านผู้ชม ประมาณ 110,000 สำหรับการ service เช็คระยะ 110,000 โอ้โหตกกิโลละบาทเลยฮะ <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมทีนี้ผมมีเคล็ดลับในการใช้รถ benz บอกนะช่างใหญ่เขาบอกกันว่า ถ้าคุณซื้อรถมาคันละ 3-4 ล้านเนี่ย คุณใช้คุณต้องใช้คุ้มนะคุณอย่ามาใช้แบบจอดนะคือ benz เนี่ย ยังไงก็ได้ซ่อมท่านผู้ชมถ้าหากว่าคุณซื้อมาจอดเนี่ย เมื่อเฉลี่ยแล้วเนี่ย มันจะไม่คุ้มค่าในการใช้งานช่างก็บอกว่าคุณใช้หนักๆเลยไม่ต้องกลัวมันพัง เพราะยังไงมันก็พังอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมช่างบอกงี้ผมก็เลยเอาคำพูดของช่างนั้นมาเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่า ให้คุณนั้น ใช้เต็มที่เลย นะและยิ่งคันนี้เนี่ยเลขไมล์ประมาณ 110,000 ใช่ไหมคุณก็เอาไปใช้แบบ สบายๆเลยนะ ไฮบริดประหยัดด้วยนะในเมืองนี้เหมาะมาก ก็สรุปท่านผู้ชมก็โดนไปประมาณ 110,000 บาทนะสำหรับการ service 110,000 กิโลเมตร เฉลี่ยง่ายๆคือโลละบาท ในส่วนของส่วนอื่นๆนอกจากนี้ ก็จะไปเช็คในส่วนของ 120,000 ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงว่า ระยะ 120,000 นั้นจะเจออะไรบ้างสำหรับวันนี้ก็ชัดเจนฮะในส่วนของ ถุงลม คู่หลังโช้คถุงลมก็ ต้นละประมาณ ถ้าเบิกห้างเนี่ยต้นละประมาณ 50,000 กว่าแต่ว่า benz VP นี่ก็ประมาณ 25,000 ก็ประหยัดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็มีการการันตี 1 ปีไม่จำกัดระยะทางนะสำหรับถุงลม อันนี้ก็ขอสรุปให้อีกทีนึงอะไรทุกชิ้นส่วนที่ benz VP เปลี่ยนให้ก็รับประกัน 1 ปีไม่จำกัดระยะทาง โอเคเนาะ นะครับท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ นี่ครับ ให้ดูโช้คถุงลมแท้ครั้งหนึ่ง นี่ฮะมันก็จะมี บาร์โค้ดที่เป็น benz อยู่ แบบนี้แท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นต้องมี โลโก้ benz มีบาร์โค้ดแบบนี้ โอเคสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะ service รถ benz ใช้แล้ว อาจจะเป็น S Class E Class C Class ทั้ง Plug-in Hybrid ดีเซล pure ๆเบนซิน pure ๆก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจาก benz VIP ได้นะ benz VIP ก็จะ ให้คำแนะนำฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะท่านผู้ชม ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 benz VIP อยู่ซอยรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานคร เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9 นาฬิกา ถึง 18 นาฬิกา ผมแนะนำให้ ติดต่อมาก่อนนะโทรมาก่อนนะจะได้ไม่เสียเวลารอคอยเพราะบางทีเนี่ยหอยมันอาจจะติด หอยมันอาจจะมีรถอยู่นะหอยไม่ว่างเงี้ยคุณจะได้ไม่เสียเวลารอคอย อีกครั้งหนึ่ง 0818561515 benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ